ฟังเสียงอาจารย์ชิษณุแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะ เดี๋ยวผมจะบอก เดี๋ยวรอให้คนเยอะก่อน แต่ตอนนี้ผมขอทำสามรัฐก่อน เพราะเมื่อกี้ผมเพิ่งสวดมนต์เสร็จแล้วผมก็รีบมาไลฟ์เลยใครจะเอาแมลงภู่คำมันดูดแล้วนะครับมม้า98 350 บาทแมลงภู่คำ วันนี้นะครับ มาปล่อยแมลงภู่คำแมลงภู่คำชื่ออะไรกันภัยกันทุกๆอย่างกันผีกันสัมภเวสีสายหวยขอโชคขอลาภหรือว่าค้าขายแมลงภู่คำ350พรุ่งนี้อาจารย์โน้ตจะเป็นคนปลุกเสกพุทธาภิเษก5 รอบมม้า98 F ได้เลย ส่วนใครที่เข้ามาดูอยู่พิมพ์คำว่านาคา89เพื่อเปิดการมองเห็นครับแม่ๆเดี๋ยวผมขอทำสามรัฐก่อนนะผมลืม เมื่อกี้นะเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ไปสวดมนต์กับอาจารย์โน้ตแล้ว มันมีเรื่องที่มันไม่คาดฝันเกิดขึ้นเพราะว่าผมหลับตาสวดมนต์ บอกเลยว่า ผมเห็นตัวเลข แต่ถ้าวันนี้คนดูไม่ครบหนึ่งถ้าคนดูไม่ได้ตามเป้าที่ผมรู้สึกหลงรักผู้ชายคนนี้ <laughs> อย่าอย่าเดี๋ยวผมเขิน คือผมเห็นเลขก็เหมือนผมนิมิตตอนผมสวดมนต์กับอาจารย์โน้ตผมหลับตา ผมเห็นเลขในนิมิต2ตัว ถ้าวันนี้คนดูเยอะผมปล่อยแต่ถ้าคนดูไม่เยอะผมไม่ปล่อยผมจะเอาไปซื้อเอง <laughs> เพราะฉะนั้นรีบกดแชร์ไปส่วนใครจะเอาแมลงภู่คำพิมพ์มม้า98ได้เลยมันดูดแล้วครับไลฟ์สดเนี้ย พิมพ์มาเลยมันดูดแล้วเพราะผมไปแก้ไขมาแล้วใครจะเอานะมม้า98เป็นแมลงภู่คำผมบอกเลยว่าผมเห็นเลขแต่ถ้าคนน้อยผมไม่ปล่อยแต่ถ้าคนเยอะผมปล่อย แล้วเดี๋ยวผมจะซื้อลอตเตอรี่เลขนี้ด้วย แล้วก็จะจิ้มคืนนี้ด้วย3รัฐ เดี๋ยว3รัฐจับตัวนี้เลยคืนนี้ เห็นเลขครับผมบอกเลยว่าผมเห็นเลขเพราะตอนผมนั่งสวดกับอาจารย์โน้ตผมหลับตาแล้วผมก็จิตนิ่งมากเสียงอาจารย์โน้ตเพราะมากแล้วผมก็หลับตาแล้วผมก็เห็นเลข2ตัว เห็นชัดแจ๋วเลยแม่ๆแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะออกหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้แต่เลขที่ผมจะบอกเนี่ยผมจะให้เอาไปซื้อคืนนี้ก็คือมี3รัฐมีดาวพรุ่งนี้เอาไปซื้อตามยันถึงรัฐบาลออมสินธกส.ตามไป พิเศษเลยนะใครดูไลฟ์สดนี้แล้วก็อย่าลืมจิ้มลิงก์ข้างล่างให้ด้วยนะส่วนใครจะเอาแมลงผู้คำพิมพ์มม้า98ได้เลยตอนนี้จะ700จะ800คนดูแล้ว มันดูดแล้วนะครับแม่ๆใครจะเอาแมลงผู้คำพิมพ์มม้า98ได้เลยมันดูดแล้วผมไปแก้ไขให้แล้วผมบอกเลยผมเห็นจริงนะผมไม่เป็นคนตอแหลนะผมเห็นผมก็มาบอกแต่ถ้าผมไม่เห็นผมก็ไม่บอกแต่เมื่อกี้ผมไปนั่งสวดมนต์กับอาจารย์โน้ต ใครที่ไปดูอาจารย์โน้ตก็เห็นว่าผมหลับตาสวดแล้วผมเห็นเพราะจิตผมนิ่งมากผมนั่งสวดอยู่ในห้องพวกเนี่ยที่ได้เปลี่ยนเสื้อขาวเนี่ยผมไปนั่งสวดมนต์มาแล้วผมก็หลับตาแล้วจิตผมก็นิ่งแล้วผมก็เห็นเลข แจ๋วมากเลย2 เม็ดไม่ใช่เห็นเลข2หางแต่ไม่ได้เห็น3หางนะ แต่เดี๋ยวผมก็ทำ3รัดก่อนเดี๋ยวไม่ทัน ที่จะคิดดาวโจนส์ให้ บอกเลยว่าวันนี้เลขมันขึ้นจริงเพราะว่าวันนี้ เมื่อกี้เนี้ยก่อนจะไลฟ์อ่ะไปสวดมนต์กับอาจารย์โน้ตเนี่ยที่ใส่ได้เสื้อสีขาวเนี่ยไปสวดมนต์กับอาจารย์โน้ตแล้วอาจารย์โน้ตก็สวดพระสวดมนต์เราก็ท่องแต่เราก็ท่องปากเปล่าเราก็ท่องบางบทสวดอย่างเช่นบทสวด เริ่มแรกเราก็ท่องไม่ได้แต่พาหุงเราก็ท่องได้ บทอื่นเราก็ท่องได้แต่บท ชิคาถาชินบัญชรอ่ะอันนี้คือยังท่องไม่ได้ เพราะว่าเราไม่ค่อยท่องเลย <laughs> จริงๆแล้วมันมีเลขขึ้น เลขตัวนั้นนะที่ผมเห็นวันนี้ที่ผมเห็นในนิมิต แม่ๆคนไหนนะที่จะเอาไปทำ YouTube ใส่ YouTube พ่อๆป้าๆ ก็ใส่เครดิตให้ผมด้วยนะครับแล้วผมบอกเลยนะตอนเนี้ยมันมีพวกขี้กากมันเอาช่องเราไปปลอมแล้ว2ช่องเลย มันเอาไปปลอมแล้วนะครับชื่อว่าเพจไม้เอกเลขนาคา89มันก็ปลอมแต่ดูหน้าปกโปรไฟล์ให้ดีๆ แล้วก็มันก็เอาผมไปปลอมอีกเพจหนึ่งพวกเนี้ย ทำมาหาแดกอะบอกเลยไม่ต้องไปสาปไปแช่งมันทำมาค้าขายทำหาอะไรก็ไม่ขึ้นเพราะว่าขนาดสมองยังต้องใช้สมองคนอื่นหายใจใช้สมองคนอื่นในการดำรงชีวิตแล้วแม่งก็ขึ้นวันเนี้ย แล้วเดี๋ยวจะวิเคราะห์ดาวให้ ที่ผมเห็นตอนผมเป็นเลขนิมิตนะเดี๋ยวผมเขียนให้ดีกว่า แล้วดูข้างหลังไป ได้เลขนิมิตไปด้วย เอาตามยันรัฐบาลเลยนะแต่ตามคืนนี้ไปก่อนนะครับ เลขนิมิตเดี๋ยวเขียน ลายน้ำก่อน ขึ้นวันนี้นะบอกเลยว่าแจ่มแจ๋ว โอ้ยรีบๆอยู่เนี่ย แป๊บหนึ่ง แล้วแม่แป๊บหนึ่ง ขึ้นวันเนี้ยมันขึ้นชัดมากนะ อ่ะให้แคปเลย เดี๋ยวโอนเงินแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาซื้อประทัน นิดไหล เลขไม่ขึ้นนี่ไม่ซื้อนะแต่นี่เลขขึ้นกลัวมันออกคืนนี้ อย่าลืมฝากลิงก์ข้างล่างด้วยนะครับบ้านรุ่งเรืองนะครับแม่ๆทางนี้บ่หนาวครับทางนี้บ่หนาวครับ หนาวร้อนมากห้อนคักห้อนหลายห้อนแห้ง ก็คือเลขตัวนี้ เดี๋ยวให้แคปดีกว่าเอาไปซื้อรัฐบาลเอาไปซื้อคืนนี้ เมื่อกี้ไปนั่งสวดมนต์กับอาจารย์โน้ตมาเลขที่มันขึ้นมาก็คือเลขตัวนี้เอาไปซื้อครับ กลับหัวให้มันด้วยนะครับ เนี่ย ไม่รู้นะชอบซื้อไม่ชอบผ่านเพราะว่าเห็นเมื่อกี้นี้ ตัวนี้เลยเนี่ยตัวนี้เลยโดดๆเลยไปซื้อครับ รีบไปซื้อนะบอกแล้วนะรีบซื้อรัฐบาลตามยันรัฐบาลนะ ไม่รู้หรอกว่ามันจะออกไม่ออกนะแต่ว่าไปตามให้ถึงรัฐบาล นั่นก็คือเลข65นะครับเห็นชัดแจ๋วเลยนะครับ ผมเห็นชัดแจ๋วเลยนะโอ้โหเวลาจะบอกเลขนี่คนเบื้องหลายหลาย อีหลี เอานี่เลขนิมิต ไม่ได้นิมิตปลอมนะนิมิตจริง เพราะว่าสวดมนต์แล้วก็เห็น เพราะว่านี่จิตเรานิ่งไปซื้อนะ ไปซื้อรัฐบาลไว้รีบไปซื้อ เนี่ยนิมิตมาแล้ว อกบอกเลยนะ <coughs> เป็นความโชคดีนะที่ได้ไปขึ้นไลฟ์กับอาจารย์โน้ต แล้วก็ได้สวดมนต์ กับอาจารย์โน้ต นี่ครับแมลงภู่คำใครจะเอา ทักแชทหาได้เลย แมลงภู่คำนะครับแม่